สวัสดีครับนะครับเกาะที่เห็นอยู่ขวามือผมอันนี้นะคือเกาะไข่นะครับนะเกาะไข่เป็นเกาะที่เป็นซุ้มประตูหินที่เห็นตาม โปรโมทท่องเที่ยวเละนะครับ จะมีซุ้มประตูอยู่สองซุ้ม ซุ้มใหญ่กับซุ้มเล็กนะครับ เป็นซุ้มรักนิรันดร์นะครับนะมีความเชื่ออยู่ว่าคู่รักนะครับ ผู้ใดจูงมือลอดนะครับ ซุ้มใหญ่เข้าซุ้มใหญ่ออกซุ้มเล็ก จะคงรักกันชั่วนิรันดร์แต่ถ้าใครเบื่อชั่วนิรันดร์นะครับ ย้อนศรได้ไม่มีปัญหา ถ้ามาคนเดียว เดี๋ยวรอดแล้วก็เดี๋ยวเราไปหาข้างหน้าที่หลีเป๊ะได้ไม่เป็นไร โอเคนะครับ เดี๋ยว
สวัสดีทุกคน เอกเองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่เกาะไข่เนาะวันนี้เรามาเที่ยวหลีเป๊ะกัน ก็นั่งเรือมาประมาณ ชั่วโมงกว่า น้ำทะเลใสมาก เห็นไหม คนน้อยมากเลย โอ้ ความใสของน้ำ ใสมาก ตอนนี้อยู่ที่อาดังรีสอร์ทนะครับ ที่เกาะอาดัง ต้อง นั่งเรือมาจากหลีเป๊ะอีกสักประมาณ
ก็จะแนะนำ
10 กว่านาที
เริ่มจากตอนเช้าอาหารนะครับ 8 โมงถึง 10 โมงครับเราจะเสิร์ฟ
ก็อันนี้เป็นที่พัก ค่อนข้าง private เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเลย
ร้านที่หนึ่งเราจะกินตอนกลางวันครับ บาร์ก็จะปิดตอนบ่าย 3 โมง แล้วก็ บาร์จะปิด สองทุ่มครึ่ง กว่าจะปิดนะครับ ประมาณ 1 ทุ่มเราจะมีหนังโชว์ ใช่หนัง
เดี๋ยวไปดูที่พักกัน
แล้วก็
ก็โอเคนะ ห้องพักโอเคอยู่เด้อ คืนหนึ่งประมาณ 4,000 บาทนะครับ แล้วก็ใช้ สิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันเหลือ ห้องละ 3,000 กว่าบาท เอ้ย 2,400 โอเคอยู่ ก็ เย็นๆพระอาทิตย์กำลังจะตกก็ไปหาที่ เล่นน้ำทะเลกับ เด็กๆนะครับ เด็กชอน มุมสงบ ของเกาะนะครับ สามารถเดินมาเล่นได้ตอนนี้เย็นๆ วิวดีมาก รอพระอาทิตย์ตก ทางโน้น ช่วยป๊าป๊าหน่อยเร็ว ไหวไหม โกโก้ มาเร็ว มาเร็ว ไหวไหม ชอนเอาเรือสีอะไรนะ
อันนี้ไหนนั่นนั่นนั่น
ได้หมดเลยพี่ ก็ออกมาพายเรือคายักนะครับ ซึ่ง เรือนั่งได้3คน <laughs> แต่พายคนเดียวเพราะว่าหลานไปกับพี่สาวกับพี่เขย <laughs> ว้าว น้ำค่อนข้างนิ่งเนาะ แล้วก็ สวยมาก เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกัน ว่ายไปก็ต้องเกร็งแขนนอกจากอีไม้พายนี้จะหนักแล้วยังต้องเกร็งขาด้วย <laughs> เพราะว่า <laughs> กลัวตก <laughs> เพราะว่าไม่ใส่กันแดดไงแว่น
น้องชอนน้องชอน bye bye เนี่ยโบกมือ bye bye
บ๊ายบาย เห็นเปล่า บ๊ายบาย สนุกไหมเบบี
สนุกไหมคะสุดยอดไหม ทำมือซิสุดยอดทำมือ
ทำมือยังไงสุดยอด โอเค ข้าวเสร็จแล้วนะทุกคนก็ดึกมากเลย วันนี้ก็ สนุกมาก ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้จะไป one day trip โซนนอกเนาะของเกาะหลีเป๊ะ Good night ครับ